สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม PES นะครับผม ผมจะเล่นโหมด Rank นะครับ ตอนนี้พร้อมมากเลย สุดๆเลยครับ เจอทีมแล้วนะครับผม
เฮ้ยเจอไว้วะ
ไวมาก ไวมาก หาห้องห้าหกวิเอง
หรือว่าวายนะ
ไวมากเลยนะครับ
วายกันนี้ก็มีอีกนะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
มาดิไอ้หนุ่ม
งงดิ
ฮ่าฮ่า
อ่า เฮ้ย เริ่มเกมแล้ว โอ้โห
เจอไว้ยังวะ
เขาบอกว่าการบุกที่ดีก็คือการตั้งรับนะครับ
อะไรนะ
นั่นไง หนึ่งศูนย์เลย
มึงพูดเลยนะ
การบุกทีก็คือการตั้งรับ ผมหนึ่งศูนย์แล้วนะฮะผม อย่างชิลเลย ชิบหายแล้วไง กูไม่น่าพูดเลย
จะพูดนะว่าเข้าไปแล้วว่า
ใช่ เปิดเลยแล้วกัน โอ้ ขาสั้นเกินไป
เฮ้ยบูลลี่อ่ะบูลลี่เกิน
ผมผมไม่ผมไม่บุหรี่ครับ
ทำไมคุณต้องบูลลี่อ่ะหอหอมันแพงขึ้นแล้วนะคุณคุณคุณคนนั้นเขาปรับแล้วอ่ะ
ขอ เออ โอ้โห เสียบอล อ้าว
เข้าแน่
ใครเหลือง ทีมฝั่งตรงข้ามมันมีแต่ตำนานวะ ตำนานเยอะมาก
ร้อง
จริง
โอ้ยพอมองอย่างนี้มันน่ารักจังวะ
ๆ อะไรวะ
อืมอย่ารู้เลย
ทำไมวะ
ก็อย่ารู้ไง
เพราะมันคืออะไร
เพราะว่ามันคือปลาวาเค็ม
โอ้อ๋อ อ้าว
พอเลยคลิปนี้ไม่ใช่มันตัดที่สุดแล้ว
และฝั่งแล้วฝั่งตรงข้ามกดหยุด
แม่เรียกไปล้างจาน
<laughs> พอ พอมึงพูดมันมันมาเลยอะเปิ้ลมึงคิดดูดิ
อ่าเขาเขาคุยกับมันรู้เรื่อง
อ๋อ บอกให้มันแพ้
เนี่ยเขาอยู่ข้างๆมันเห็นไหม
บอกบอกให้มันแพ้ได้ไหมคริสเตียโนคริสเตียโนโรนัลดิโญเอาแล้วไงล่ะ
หลุดปะ
หลุดหลุดหลุดอยู่
อ่า
โอ้ยเกือบโกเหนียวอ่ะ
สรุปมันตัว
ไม่รู้อ่ะ ส่งบอล
เฮ้ยส่งบอลเนาะ
ใช่
แล้วแล้วบอลนะกลับบ้านกลับบ้านถึงถึงบ้านยัง
ยังยัง
เอ้ามันไปส่งบอลท่าไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เออไม่ดีเลยนะมึงเนี่ย คราวหลังอย่าไปส่งนะ
อย่าส่งอย่าส่งบอลนะ
อืมเดี๋ยวบอลกลับบ้านไม่ถูก ได้ละ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้า เอาแล้วเขากดกดหยุดอีกแล้วอ่ะ อ๋อเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โหเปลี่ยนตัวเยอะซะด้วย
มันเปอร์ไง
เปลี่ยนตัว เออ ยิงเลยอุ้ย อย่างเหนียวแล้วนะผมผม ไอเชียลิ้นพัน
อืมลิ้นพันว่ะ
โอ้ยชนคานเฮ้ยเสา
เฮ้ยติดบอล
แล้วตอนนี้ฟาวล์นะครับผมผมได้ฟาวล์ แล้วมันเป็นฟรีคิกระยะใกล้มากเลย ไม่ได้ฟรีคิกนะ
อ้าว
ใช่ใช่ โอ้ย แต่ให้รู้ว่ากูส่งให้โดแล้ว
แล้วโดทำไร โดเป่ากบอยู่
<laughs> อ้าวฟาวอะไร เชียววะเดวิดแบ็คแฮมยิงซะด้วย โอ้ย แต่โกเราเหนียวกว่าแต่มันก็ไม่ยิงตรงตัวหรอก เกือบแล้วเกือบแล้วครับ อืม
ทำไมกูต้องมาวาดรูปเองด้วยวะ
วาดรูปอะไรวะ
ไก่ตัวละครอะ
อ๋อ ไม่รู้ดิเนาะ
แล้วทำไมไฟล์กราฟิกเรา มันไม่วาดเองวะ
ใช่โอ้ยไอ้เย้ยชนชนเสาสองรอบเลย ดวงกูดียังวะ
หกช่องมันก็วาดเอง แล้วมัน
เรา
มันจะไม่ทำไงกูเลยต้องทำไง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่บอกชื่อนะฮะแต่เป็นบิวนะครับผม
อ่า อืมใช่แต่มันบิวนะแต่เราไม่บอกชื่อกันนะทุกคน
แต่ที่รู้ตอนนี้จบเกมแล้วนะฮะ
ครึ่งแรกแล้วเหรอ
แบบจบเกมเลยอะ
อ้าว ยอด
สุดยอดไปเลย เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับผมแรงขึ้นป่าวะเฮ้ยแรงขึ้นมาแรงขึ้นประมาณเจ็ดแต้มนะครับผมจากพันห้าสิบแปด ขึ้นมาเป็นพันหกสิบห้านะครับ จะเป็นแบบที่ผมดวงดีมากเลย นะครับ เอ้าเจอแล้วนะครับผม ทีมสเตนเขาห้าความสิบสองเลยนะ ไอ้เฮียแม่งทีมเหมือนกันอีก เอ้าแต่ทำไมชุดมันเป็นสีแดงวะ
มัน มันอยู่นอกบ้านไง
ไม่แต่นอกบ้านของ ของยูเวนตุสมันต้องเป็นสีน้ำเงินเว้ยในเกมอะ
มันเปลี่ยนแล้วไงอัปเดตอัปเดตให้ทันสมัย
ฮะมันเป็นทีมบาเยิร์น
เอ้า ทีนี้หลอกกู
อ๋อ ทีมยูเวนตุสใส่ชุดบาเยิร์นไอ้เหี้ย
ฮะเดี๋ยว
ใช่ฝั่งตรงข้ามอะ
เชี่ยเลย
อะไร
เออมันต้องก้อนใหญ่ประมาณนี้อ่าสวยเลย โอ้โห แค่ตัวเลขไม่ใช่
ฮะ
ทำไมกูพูดว่าลำหน้าเป็นตัวแค่แค่ตัวเลขวะ
ล้ำหน้าก็เพียงแค่ตัวเลข <laughs> เออวะ
เกี่ยว
เกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย
เกี่ยวนะ เกี่ยวตรงไหนวะ
เออ โอ้ย จะเตะมุมทั้งเกมไม่ได้นะครับเนี่ย เอาอีกแล้วสองศูนย์ อ่า ว้าโอ้โห ไม่น่ารีบเลยฮะ ใจร้อนไปหน่อยนะครับผม เปิดมา
อืมไอ้
ฮะ
บอกเลยนะเว้ยว่า บอก
ว่าอะไรวะ
บอกเลยนะเว้ย ว่า มึงเล่นเงียบยังวะ
จริงจังจริงจัง เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งแบตขึ้นเตือน แบตเตือนได้ถูกเวลามากเลยฮะ เอ้า โอ้ สามศูนย์ออกออกเฮ้ยไม่ออกซะด้วย โอ้ย หมดครึ่งแรกแล้วนะครับผม ตัวนี้แหละคือจุด
เฮ้ยสิ่งนี้ก็ใช้ได้นี่วะ
จุดเปลี่ยนสำคัญระดับโลก ทำให้ทีมผมต้องพังงาดอีกครั้ง
โลกเลยเหรอ
แต่ที่รู้ตอนนี้เกิดเหตุการณ์น่ามหัศจรรย์ หลุด อ้าว
ก็ถือว่าเท่อยู่นะลงสี สีผิวไม่ไม่ดูมาจากภาพเลยนะ
อืม อ้าวจุดโทษครับ จุดโทษครับ จุดโทษครับ
ไม่เป็นไร
ได้จุดโทษ
ลูกมึงดีจัง
ดีใจดีใจ กูได้จุดโทษ ขวาหรือซ้ายกลางเปอร์กูให้มึงเลือกเลย
อืม
ขวาซ้ายกลาง เร็วๆเปอร์มันจะหมดเวลาแล้ว
อืม เอากลางก็ได้กลางก็ได้
โอเค อ้าว เดี๋ยวดูนะ แต่
ไม่งจะถามกูทำหาเลย
ถ้าเกิดว่ากูเลือกกลางเว้ย กูไม่ได้ประตูแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
ว่ามันซีตรงกลางไง
เอา
อืม คือกูจะกดกลางเว้ยแต่มือมันมันไปเลื่อนทางซ้ายให้อะ
มัน ไอ้คนที่เล่นเองอะคือเขาเองไม่เขาลอกเองเขาลอกเอง
นี่ถือว่าเป็นการลองใจ
อืม ไปเขาลอง เขาลองเสื้ออยู่
จริงเหรอ เสื้ออะไร
ไม่จริงนะพวก บาลองเซกะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาว่ะ
แค่บาลอง
เสื้อบาลอง เอาเอาเอา เอา ทำเข้าประตูตัวเอง
เอาออกใช่ไหม
เอาฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามล้มบอลเหรอครับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขายิงประตูตัวเองครับ
พอล้มบอลนะ
น้อยเออซะด้วยนะ
เอ้านอยเออร์เหรอเออก็กูบอกว่านั้นทีมกู
คือมันจะจบเกมด้วยนะฮะ
เออ
เขาโห ถือว่าไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะ เออ
อย่าทำนะรู้สึกไม่มัน
มันมันไม่เท่เลยครับเพิ่ม มันไม่เท่มันไม่เท่ อัดคลิปต่อดีไหมวะ
มึง
กูกูว่ากูว่ากูว่าพอแล้วนะ ปิดดีกว่า ปิดยังไง
อยากให้ต่อไหมครับคุณดู โหวตนะโหวต เคคนดูอยากต่อคนดูว่าชอบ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 พี่ไอซ์มากเลยอะแต่งหน้าผมที
โอ้ยใจเย็นใจเย็น แต่ให้รู้ผมขอ ขอโทษครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> โอเคโอเค เอ่องั้นถ้าใครชอบนะผม อย่าลืม
ช่วยกดไลค์นะแล้วก็บอกด้วยแล้วก็แชร์ด้วยนะถ้าไม่แชร์
กดไลค์ กดไลค์
คนดูก็ได้น้อยอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ใจเย็น ก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อคลิป
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่เองบอกปิดคลิปเลยนะเนี่ย
ในอนาคต ใช่ อย่าเบิบอย่าบอกปิดคลิป เห็นเองบอกตลอดไง
เหี้ยใหญ่เกิน
เออ บอกทั้งสี่คลิปเลยนะเว้ยมึงอะ ใช่ป่าวะ
เออทุกคนนะคิดว่ากูเป็นเจ้าของช่องแล้วมั้ง
เออใช่
เอางี้เลยกูไม่ใช่เจ้าของช่องนะทุกคนเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ ทุกคน
แต่ผมเป็นเจ้าของช่องแอร์นะฮะ
แม้จะเป็นคน แม้คนดูก็เป็นเจ้าของช่อง
ฮะ แล้วคนดูก็จะบอกอ่ะงั้นขอขออีเมลหน่อยฮะ
เฮ้ย หยอกหยอกหยอกโอเคครับงั้นบ๊ายบายครับ
เออไปมึงอ่ะ ทำ intro เปิดคลิปเหมือนพี่บูมไหม
ยังไงวะ
ครับตูดตูดตูด